เพื่อนๆผมจะพามาอัปเดตของกราฟ Bitcoin นะครับผมในตลาด Forex นะครับก็ภาพรวมของตลาด Bitcoin ของ Bitkub นะครับก็แดงเถือกนะครับเพื่อนๆตัวที่ขึ้นแรงนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะผมจะเป็นลักษณะของตัวนี้นะครับ เค เอส เอ็ม นะครับผมขึ้นอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมก็ เอส ซี อาร์ ที ขึ้นอยู่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตลาดแบบนี้นะครับก็ Bitcoin ลงนะครับแต่มีบางตัวที่ขึ้นได้ดีนะครับเพื่อนๆก็ลองศึกษาดูนะครับก็ลักษณะของ Time Frame S เอส หนึ่ง นะครับ Bitcoin ได้ rebound กลับขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับตัดแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเส้นแนวรับที่ผมเคยตีไว้นะครับก็ลงมาเป็นลักษณะแบบนี้ครับแนวนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับเด้งกลับนะครับก็จะเป็นลักษณะการก่อตัวของ Bitcoin อยู่โซนนี้นะครับเพื่อนๆอ่าแนวนี้นะครับตำไส้นะครับแล้วก็ดึงขึ้นกลับอ่านะครับผมตำไส้แล้วก็ดึงขึ้นกลับนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่าแสดงว่าตรงนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้เพื่อนๆนะครับดึงขึ้นกลับแต่ไม่แน่ใจว่ากลับไปถึงนี้หรือเปล่าอาจจะกลับมาแค่สั้นๆแล้วก็ลงต่อก็ได้นะครับเพื่อนๆก็มาดูของ เอส สี่ ก่อนนะครับว่าถึงหรือยังโอเคนะครับ เอส สี่ นะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะเด้งกลับขึ้นนะครับเพราะว่า time frame ของแท่งเทียนนี้เป็นแท่งเทียนแท่งเทียนของ time frame ยี่สิบสามจุดสองห้า นนะครับอาจจะดึงขึ้นไปได้สักนิดนึงแต่อาจจะทุบลงมาอีกนะครับในใจลึกๆคิดว่ายังลงได้อีกนะครับเพราะว่า time frame ของ Day นะครับ Day หนึ่งยังลงไม่สุดนะครับเพื่อนๆเส้นสีเขียวนี้สามารถลงมาถึงระดับยี่สิบนี้ได้นะครับเพื่อนๆนะครับลงมาถึงระดับยี่สิบนี้ได้นะครับ ยี่สิบนี้ได้นะครับแล้วก็จะถึงเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งเด้งไปนะครับแต่อาจจะไม่ผ่าน สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ก็ได้นะครับเพราะว่า time frame ของ week ยังลงไม่สุดนะครับเพื่อนๆยังลงไม่สุดนะครับยังอยู่ลักษณะแนวนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ week ยังเลื้อยลงได้นะครับเพื่อนๆยังเลื้อยเลื้อยลงไต่ลงมาได้อีกนะครับ ก็ประเมินกันวันต่อวันนะครับเพื่อนๆแต่ดูคาดการไว้ว่าเราจะเข้าออกออเดอร์ตอนไหนถ้าเกิดลงทุนระยะยาวนะครับกราฟเดือนก็ยังเป็นขาขึ้นรอบใหญ่อยู่นะครับแต่ระยะกลางอาจจะเป็น ระยะสั้นอาจจะเป็นเทรนขาลงระยะกลางก็ขึ้นนะครับเพื่อนแล้วแต่ว่ากลางแค่ไหนนะครับหนึ่งปีสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนนะครับ ก็ Bitcoin ก็ได้ test ลงมาแนวนี้เลยที่ผมทำคลิปไปก่อนๆนะครับ สี่หมื่นสองพันแปดร้อย ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับก็ตอนนี้นะครับคิดว่ายังลงนะครับเพราะว่า time frame ของ Day ยังลงไม่สุดนะครับเพื่อนๆนะครับยังลงไม่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดแท่งนี้เกิดกับตัวเป็นสีเขียวดึงขึ้นไปปิด gap นี้จะเป็นเรียกว่า price action เกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆนะครับตรงนี้นะครับโซนนี้แนวต้าน สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบห้า นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับส่วน time frame ของ เอ็ม สิบห้า นะครับขึ้นนะครับผมขึ้นนะครับแต่น่าจะขึ้นไปไม่สุดนะครับเพราะเดี๋ยวอาจจะทุบลงมาอีกนะครับเพื่อนๆอยู่แถวแนวต้านตรงนี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าเส้น stochastic ตรงนี้ ขึ้นมา overbought ขึ้นมาสูงมากเดี๋ยวจะทุบลงมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับกราฟก็จะเป็นลักษณะย้อนลงมาลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ส่วน time frame ของ เอ็ม สามสิบ นะครับก็ขึ้นนะครับเพื่อน เอ็ม สามสิบ ก็ขึ้นนะครับ อ่า เอส หนึ่ง ก็ขึ้นนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับเอาเป็นว่า เอ็ม สามสิบ เอส หนึ่ง นะครับผม เอส สี่ นะครับ time frame เอ็ม สามสิบ เอส หนึ่ง เอส หนึ่ง เอส สี่ เอส หนึ่ง กับ เอ็ม สามสิบ นี่ขึ้นนะครับผมส่วน เอ็ม สิบห้า เนี่ยขึ้นมา เอ็ม ห้า ขึ้นมาสูงมากแล้วนะครับ เอ็ม ห้า ขึ้นมาสูงมากนะครับ เอ็ม ห้า ก็จะอยู่แนวต้านอยู่โซนนี้นะครับเพื่อนแต่ถ้าเกิดทะลุก็ถือว่าโชคดีนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ทะลุนะครับเพื่อนอาจจะขึ้นไป test อยู่แนวนี้ได้นะครับเพื่อนๆแต่อาจจะตบลงมาอีกครั้งหนึ่งจะอยู่ประมาณโซนนี้นะครับเพื่อนๆอยู่โซนนี้นะครับนี่คือแนวคิดของผมนะครับถ้าเกิด test ขึ้นทะลุได้ก็โอเคนะครับอาจจะมีแรงดันขึ้นไปนะครับนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับดูคาดการณ์ราคาไว้นะครับตอนนี้นะครับผมแต่คิดว่าน่าจะลงมากกว่านะครับอาจจะมา test ลงมาที่ สี่หมื่นห้าพัน อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับเลขกลมๆนะครับ สี่หมื่นห้าพัน ตรงนี้น่าจะ test ลงมาได้นะครับถ้าเกิดผมดูตาม frame ของ เอ็ม สิบห้า นะครับเพื่อนๆ เอ็ม สิบห้า ลงมาแบบนี้ได้นะครับผมก็น่าจะไม่ผ่านนะครับเพื่อนๆคิดว่าน่าจะลงนะครับอ่าแนวนี้นะครับเด้งเพื่อลงต่อนะครับเด้งเพื่อลงต่อนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์เส้นออเดอร์ก่อนนะครับ เด้งเพื่อลงต่อนะครับผมแนวต้านสี่ห้าเก้าเจ็ดนะครับ เด้งเพื่อลงต่อนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าทุบหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ อาจจะกดลงมานะครับตามที่ผมว่านะครับแท่งนี้นะครับน่าจะเป็นสี ตอนนี้ ยี่สิบสามจุดสองแปด นะครับเพื่อนๆดูได้เลยเดี๋ยวจะรีบลงคลิปนะครับผมคิดว่าน่าจะย่อลงมาอีกนะครับเพราะว่า time frame week นะครับยังสูงอยู่มากนะครับมีโอกาสมีโอกาสสูงนะครับประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าผมทายผิดก็ไม่เป็นไรนะก็ เราก็ไม่ได้เข้าออเดอร์ถ้าเกิดวิ่งไปก็แค่ไม่ได้ของนะครับแต่ไม่เป็นไรก็ชัวร์ไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าลงทุนระยะยาวผมซื้อทุกราคานะครับไม่สนใจว่าจะขึ้นจะลงนะครับเพราะผมไม่ได้ขายในวันนี้นะครับหวังว่าให้มัน rebound ขึ้นไปได้โทนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับดึงแท่งเทียนนี้ขึ้นไปอยู่แถวๆแนวนี้นะครับแนวต้านอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ถ้ารับลงมาอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นลักษณะโซนนี้เลยนะครับ สี่หมื่นสี่พัน ห้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆนะครับ แนวต้านนะครับแนวต้านถ้าเป็นแนวต้านของ เอ็ม สิบห้า นะครับจะอยู่โซนนี้นะครับเพื่อนๆเด้งไปแล้ว short นะครับผมแต่ตอนนี้ก็อย่า short นะครับมันเสี่ยงมากเพราะว่ามันลงมา หนึ่งหมื่น ดอลลาร์แล้วเช่นกันนะครับผมก็อาจจะเด้งขึ้นแรงก็ได้นะครับแต่แต่ดูแล้วน่าจะขึ้นไม่รอดก่อนนะครับเพื่อนๆอาจจะอยู่แนวแนวกรอบนี้นะครับจะตามจะย่อลงมาอีกครั้งหนึ่งครับผมนะครับมันหลอกนะครับดึงขึ้นไปนะครับเดี๋ยวแท่งนี้จะเป็นลักษณะสีนี้นะครับจะเป็นสีแดงลงมานะครับคิดว่านะครับเพื่อนๆนะครับอยู่มาแนวนี้นะครับนี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับผมก็ทุกตัวนะครับก็พยายามตาม Bitcoin นะครับแต่นอกเหนือว่าจากสิ่งไหนที่มีปัจจัยพื้นฐานเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะขึ้นได้ดีกว่านะครับเส้นแนวต้านจริงๆจะอยู่โซนนี้นะครับเพื่อนๆเส้นแนวต้าน เอ็ม สามสิบ นะครับจะอยู่โซนนี้เลยนะครับโซนนี้เลยนะครับที่ผมตีเส้นเหลืองๆไว้นะครับ นะครับก็ถ้าผ่านถ้าผ่านเทรนนี้ไปได้ก็จะโยกขึ้นไปเล่นข้างบนนะครับเพื่อนๆแนวนี้ นะครับแสดงว่า time frame อื่นก็ชัดเจนขึ้นนะครับ เอส หนึ่ง นะครับอาจจะปล่อยได้อีกนิดนึงครับปล่อยปล่อยลงมาก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะรออาจจะแช่กด กดข้างล่างมันแบบนี้ก็ได้นะเพื่อนเพื่อนๆนะครับเนี่ยแบบแนวนี้นะครับยึกยักลงอีกนะครับเพื่อนๆนะครับดูนะครับ ยึกยักลงอีกลงอีกลงมาแบบนี้นะครับเนี่ยลงแบบนี้ครับลงมา ลงมานะครับเพื่อน โอเคนะครับลงมาลงมา sideway ลงมาเรื่อยๆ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  take ไป take ไป นะครับ take ไปแบบนี้นะครับ โอเคนะครับเป็นห่วงทุกคนนะครับผมก็ทำคลิปมาฝากเพื่อนๆนะครับผมก็แต่ถ้าเกิดเป็น เอช สี่ เอช หนึ่ง นะครับคนเทรด time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับถ้าเราไว้มองกับหนึ่งชั่วโมงกับครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันขึ้นนะครับผมมันขึ้นแท่งเทียนมันเป็นแท่งเทียนกลับตัวนะครับเพื่อนๆแต่มันจะผ่านไปที่เส้นนี้ได้หรือเปล่านะครับ เอช หนึ่ง นะครับเพราะว่าเดี๋ยว เอช หนึ่ง ขึ้นไปนะครับเส้น stochastic ตรงนี้ก็จะขึ้นไปสูงนะครับขึ้นไปสูง จะขึ้นไปสูงแบบนี้นะครับพอขึ้นสูงเสร็จนะครับแท่งเทียนเขาก็จะไปชนแถวแนวนี้นะครับแล้วเขาก็จะดันลงตัวลงมานี่ดันตัวลงมาก่อนแล้วก็แท่งเทียนอยู่เส้น stochastic ตรงนี้จะไปอยู่เหนือเหนือแปดสิบก็จะย่อลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็จะเลื้อยออกข้างอยู่แบบนี้สักพักหนึ่งจนกว่ากราฟ week จะลงถึงยี่สิบหรือไม่ก็อยู่กลางอากาศตรงนี้แล้วก็จะพลิกเป็นขาขึ้นระยะยาวเลยนะครับทีนี้นะครับผมประมาณนี้ โอเคนะครับคลิปนี้ทำมาฝากเพื่อนๆนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าฟังรู้เรื่องหรือเปล่านะครับผม เอ็ม สามสิบ นะครับ เอ็ม สามสิบ นะครับผมเปลี่ยนแท่งแล้วนะครับผมแท่งนี้นะครับเมื่อเข้า ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ นนะครับน่าจะทุบนะครับ นะครับผมโอเค นะครับเส้นแนวต้านตรงนี้แล้วก็สี่ห้าเจ็ด สี่ห้า เจ็ด สี่ห้าหกร้อยนะครับเพื่อนๆแนวต้านจิตวิทยานะครับก็ทุบลงมาต่อนะครับแน่นอนนะครับผมล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจริงไหมนะครับว่าจะลงมาโซนนี้หรือเปล่า โอเคนะครับคลิปนี้ก็ทำมาฝากเพื่อนๆนะครับผมก็ การขึ้นลงของราคานะครับก็ตามตามใจนะครับธรรมดานะครับผมอยากเทรดก็ต้องอยู่รอดจากตลาดให้ได้นะครับผมยังไงคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับ หวังว่าฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับวันนี้มีคนดูเยอะนะครับผมคลิปผมนะครับก็ขอบคุณนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับก็ตอนนี้ลับมีดนะผมถ้าเป็นพายุเข้านะครับก็แต่งอวนเย็บแหนะครับผมแล้วก็ซ่อมเรือนะครับผมเมื่อถึงฤดูกาลลงนะครับเราจะลงอย่างจริงจังนะครับหาปูหาปลากันนะครับโดยที่เครื่องมือเราพร้อมนะครับ เราลงแล้วต้องชนะนะครับเห็นไหมทุบแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยทุบจริงไหมครับทุบจริงไหมครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหยุดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวบอกว่ามันทุบเดี๋ยวมันดึงขึ้นไปหน้าแตกนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผมขอบคุณมากๆเลยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมก็เอา bitcoin เป็นหลักก่อนนะครับตอนนี้นอกจากว่ามีเหรียญที่พื้นฐานที่ดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับก็ลุ้นมาต่อแนวนี้นะครับผมสี่สี่เก้าห้านะครับอยู่โซนนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับก็ยังลงไม่สุดนะครับผมเด้งไปก็เดี๋ยวก็ลงต่อนะครับขอบคุณทุกคนนะครับผมผมอาจจะถ่ายคลิปปิดถูกๆในแต่ละวันนะครับแต่เป็นการเข้าออกออเดอร์ของผมนะครับส่วนตามเฟรมยาวนะครับผมคิดว่ามันขึ้นนะครับก็ไปได้หนึ่งแสนเหรียญนั่นแหละครับนะครับไม่ต้องกังวลนะครับผมนะครับเจอกันแน่นอนนะครับผมก็ไม่ใช่นักวิเคราะห์แต่เป็นนักเดานะครับผมเดานะครับมันจะมีหลักการเหตุผลนะครับเพื่อนๆดูสิครับมันแล้วมันจะลงมาทำไมตรงนี้ครับเพราะว่าอะไรเพราะเช่ามันรู้อยู่เนี่ยหนึ่งเส้นตูดไส้อ่าแล้วมาตรงนี้หนึ่งเส้น ตรงนี้หนึ่งเส้นเห็นไหมมันยังขึ้นไปได้ยังหน้าด้านขึ้นไม่ได้นะครับเพื่อนๆดูดิแล้วมันยังยิ่งทำลงมาเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยแนวนี้แต่นั้นแล้วเราก็จะเป็นโซนก่อตัวเป็นแบบนี้เพื่อนๆโซนนี้หนึ่ง สองนะครับเพื่อนๆอยู่แนวนี้นะครับให้ให้มันอยู่แบบนี้ไปนะครับให้ sideway สักพักหนึ่งนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับมันลงมาจริงๆด้วยนะครับสวัสดีครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเทรด forex นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมอาจจะ leverage หนึ่งต่อ สองพัน นะครับคิดว่ามันลงก็กด แตงลง sell ถ้าคิดว่ามันขึ้นก็กด buy นะครับผมแค่นี้ง่ายๆนะครับผมสวัสดีครับผม